สบายดี มื้อนี้เน่คิดอยากหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเนาะ แต่ว่าบ่มีใบตองก็เลยต้องได้เฮ็ดหมกหม้อเอาเนาะ หมกหม้อหน่อไม้นี่ก็แซ่บบ่แตกต่างจากหมกใบตองเนาะ แถมง่ายอีกได้เน่ว่าน่ะเนาะ ตัวนี้แม่นหน่อไม้ที่ต้มสุกแล้วเนาะ เน่ก็สิเอามาเคี่ยนเป็นเส้นๆแบบนี้ มักน้อยมักใหญ่ก็เคี่ยนเอาตามมักโลดเนาะ ใส่หมูสามชั้นลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิมาตำเครื่องหอมใส่ ก็จะมีหัวสิงไค หอมแดง แล้วก็หมากเผ็ดแห้ง หมากเผ็ดแห้งเน่มีหน่อยเดียวเนาะ เน่ก็เลยใส่บักเผ็ดผงขั่วลงไปเพิ่ม แล้วก็บรรเลงตำเลยเนาะ ไผมักมุ่นก็ตำมุ่นเนาะ แต่ว่าเน่ตำพอหยาบๆเนาะ ขึ้นกับความมักของแต่ละคน ตำแล้วแล้วก็เอาไปลงใส่หม้อเลย แล้วก็มาตำข้าวเบือต่อเลยเนาะ ข้าวเบือนี่แม่นเน่ใส่ข้าวเหนียว แล้วก็หม่าน้ำอยู่ประมาณ แช่น้ำเนาะ อยู่ประมาณ 20 นาทีขึ้นไป จนว่าข้าวเฮาหั้น Nay พู้นแหละเนาะ ตำให้มุ่นให้ละเอียดเลย แล้วก็จะเอาน้ำยานางหั้นมาผสมใส่กัน เน่จะใส่ยานางกระป๋องแบบนี้เนาะ ขนาดก็ประมาณอยู่ 400 มิลลิลิตร เทลงไปเนาะ คนผสมให้อันเม็ดข้าวหั้นแตกโต บ่จับโตเป็นก้อน นี่แบบนี้เนาะ แล้วก็เทลงไปในหม้อเลย หลังจากนั้นเฮาก็มาปรุงรสเนาะ จะใส่ผง Knorr เกลือ แล้วก็น้ำปลาแดกเนาะ แท้ที่จริงแล้วเนาะ เฮ็ดอ่อมแบบลาวๆเฮานี่จะใส่แป้งนัวดีก่อนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้หั้นเน่มีหมู่มากินนำเนาะ เพิ่นบ่กินแป้งนัว ก็เลยได้ใส่ผง Knorr แทนหั้นนะ ถ้าว่าไผกินแป้งนัวได้เนาะ ใส่แป้งนัวจะแซ่บกว่าผง Knorr ได้เน่ว่าเนาะ คนผสมให้เข้ากัน แล้วก็เปิดไฟได้เลยเนาะ ใช้ไฟอ่อนเคี่ยวเด้อ แล้วก็ช่วงที่เฮาเคี่ยวอยู่นี่เนาะ ก็หมั่นเปิดเบิ่งแล้วก็คนเรื่อยๆ เพราะว่าข้าวเบือเฮาหั้นจั่งสิบ่ดั้นหม้อ บ่ไหม้หม้อหั้นนะ เฮ็ดอาหารเกี่ยวกับข้าวเบือนี่เนาะ ต้องได้หมั่นคน หมั่นเช็คตลอด เพราะว่าถ้าเพิ่นได้ดั้นหม้อแล้วก็สิขิวบ่แซ่บได้เนาะ เน่ลืมบอกไปเนาะ ปลาแดกนี่เน่ใส่ตอนสุดท้ายเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาใส่แต่ทำอิดหั้นนะ เฮาเคี่ยวอยู่ในเฮือน กลิ่นก็สิแบบว่ากุ้มเฮือนหั้นนะ เน่ก็จะเลยใส่ตอนสุดท้ายเนาะ เน่ใส่ไปจองหนึ่งแล้วเนาะ คนผสมให้เข้ากัน กลิ่นคือว่ายังบ่ทันอยากหอมปลาแดกเทื่อ เน่ก็เลยเพิ่มไปอีกจองหนึ่งเนาะ หอมคักเลยบัดนี้น่ะเนาะ ทั้งหอมทั้งนัว บอกได้เลยว่าแซ่บเลยอาหารมื้อนี้เนาะ เผ็ดหอมนัว ซิมเบิ่งรสชาติที่เฮามักหั้นแหละเนาะ ถ้าเฮาได้รสชาติที่มักแล้ว เฮาก็ใส่ผักหอมลงไปเลย ผักหอมมื้อนี้ก็จะมีใบบัวใบ แล้วก็ผักชีลาวเนาะ ผักอีตู่นี่บ่มีอีกแล้วเนาะ เขตที่เน่อยู่นี่หาซื้อผักอีตู่นี่ยากแท้ๆเนาะ บ่อีหลีก็บ่ได้กินนำเพิ่นดอกเนาะ เฮาหาผักหยังใส่ได้ก็ใส่ตามที่มีเนาะ เด้ หลังจากใส่ผักลงไปแล้วเนาะ ก็จะมอดไฟเตา แล้วก็คนผสมให้เข้ากันเนาะ ตักเสิร์ฟได้เลย นี่ แล้วละเนาะ ง่าย แซ่บเนาะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะ สูตรที่เน่เฮ็ดนี่ก็ง่ายสุดละเนาะ โอเค คลิปนี้เน่ก็ไปก่อน แล้วพ้อกันใหม่เมนูหน้าเด้อ บ๊ายบาย